ไม่ต้องร้องร้องทำไมล่ะ
มึงจะเทใส่พื้นทำไม
ไม่ได้สอนเรางี้
มึงหยิบมาใส่ตรงคอเสื้อก็ได้
ไม่ต้องร้องค่อยๆทำไม่มีใครว่าหรอก
มันยากตรงไหนวะแค่ซักผ้าเนี่ย
เนี่ยก็วางไปไอ้น้องเนี่ยวางเนี่ยวางนี้ก็ไม่เป็นไรแต่หมายถึงว่าก็จับมาใส่เนี่ยเอาใส่เนี่ยน้ำใส่หน่อยเอาลองดูขัดดูไปร้องร้องทำไมอ่ะ
ไม่นั่นก็ออกจากโรงเรียนไปเลยไม่ต้องไปเรียนแม่มาแล้ว
ไม่มันทำได้ไอ้หรั่งอ่ะ
แล้วทำไมต้องร้องด้วยล่ะ
อันนี้กี่วันแล้วเนี่ยที่ไม่ซัก
2 วันแล้วค่ะรองเท้าเนี่ยถุงเท้าน่ะ
2 วันยัง
ถาม
2 วันในนี่วันหนึ่ง
ยาวแย่ไม่ยาว
ได้กี่วันก็ต้องซักของตัวเอง
โอ้
นู่นเอาไปโยนใส่เครื่องมันไม่เกลี้ยงยากก็เลยมาแช่ใหม่
โห
จะมาร้องเพื่ออะไรแสดงความสงสารไปไม่สงสารแต่
กลัวเสื้อการ์ด
แปลกเด็ก
อย่าร้องอย่าร้องแปลกดิ
ร้องไปเลยมีน้ำตาก็ขับออกมาเลย
อย่าร้องอย่าร้อง เรามันลูกผู้ชายคือเรื่องของเรื่องคือปกติไอ้หรั่งอ่ะเวลากลับมาจากโรงเรียนอ่ะต้องถอดเสื้อใช่ไหมถอดเสื้อแช่ไว้แล้วก็ซัก
ร้องอีกไอ้เรื่องสะอาด
ตอนแรกๆมันติดสบายนะตะมวนอยู่มันจ้างตะมวน10
เพราะ
บาทนะจริง
ใช่เหรอ
จ้างทุกรอบ
จ้างเขาวันละ10 บาท
ได้จำนวน10 บาทเพื่อให้เขาซักให้แต่ตอนนี้จำนวนไม่อยู่แล้วเมาอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ยมันซักเครื่องมันไม่สะอาดนะ
มันใส่ไม่เละขนาดนี้ซักเครื่องมันซักสะอาดนะเว้ยแต่นี่ไม่รู้มันนอนคุกกับฝุ่นหรือยังไง
นี่ไอ้กลับมาโอ้ยมันดำยากจะทำไงวันนี้ย่าไม่สบายย่าก็เลยไปถูให้
ไหนหลังดูเสื้อนี้มันดำเหมือนอะไร
อยู่เลย เอาลองดูขนาดลงเครื่องไปแล้วนั่นน่ะ
ก็ไม่เห็นดำนี่ย่าโกหก
โอ้ดูเอาดูเอา
แต่น้ำยังขุ่นนะ
พี่เอา ดูเอา
กูจะดูน้ำดิแช่ตอนไหนเนี่ย
แช่เมื่อแช่แต่ไหนเมื่อเช้านี่มั้ง
โอ้โห
อุ้ยเมื่อเช้าเอ้ยถือว่าดำแรงนะเนี่ย
โอ้โห
แล้วดู
ย่าบอกแล้วว่าเราเวลาไปเรียนน่ะ
จากใบไผ่อะไรอยู่ในถัง
ใส่เสื้อผ้าต้องใส่รักษาความสะอาดอย่าไปเล่นมากแล้วนี่ขนาดลงเครื่องแล้วนะเนี่ยย่าเห็นโอ้โหไม่ไหวแล้วต้องเอามาแช่แล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ อะไร อันนี้เราฝึกความมีวินัยใช่ไหมมันต้องมีวินัยในตนเอง
แล้วจะมาร้องเพื่ออะไรของของเราเราอยากสวยอยากงามแล้วก็ทำเองเป็นหนุ่มแล้วนะไม่ใช่เด็กๆนะ
ผิดพลาดนิดหน่อย
ไม่น้อยอะทุกวันเลยต้องสอนกันทุกวันกลับมานี่มอมไปหมดเลยตามเนี่ยเพราะรู้สงสัยทักเซ็ตที่ท่าเนี่ย
ไว้มันรู้อยู่ไอ้หลังอ่ะ มันรู้อยู่ย่า
ซักเลย แล้วต้องร้องไห้ด้วยไม่สงสารแล้ว
มันไม่ได้ร้องเนี่ย
จ้างคนรับใช้มาสักคนนึงนะเอาไว้ซักเสื้อผ้าตะมวนอ่ะ
จำนวน10 บาทเหรอ10 บาทนี่ซักกี่ตัว
วันละ10 บาทโอ้ยแกซักให้หมดเลยถุงน่องรองเท้าซักหมดเลย
ทำไมคุ้มจังวะ
โอ้
รีดได้ไหม
ไอ้รีดเราถ้าอยู่ใกล้ๆแกก็ไปรีดให้อยู่หรอก
แล้วแกไปไหนละจำนวน
งานแกล้นมือแกก็เลยไปไหนก็ไม่รู้
โอ้โหมึงมาดูน้ำนี่มา ไอ้หลังมึงไปดำนาเหรอ มัน
แล้วนี่ยากก็รู้
ทำไมมันขุ่นอย่างเงี้ยไอ้น้องกี่ตัวในใส่กันเนี่ย
ไอ้หรั่งมึงก็วางบนพื้นไงแล้วมึงก็ถูถูถูเลยเนี่ยล้างตรงนี้ให้สะอาดเนี่ย
หมดหน้า
มึงเคืองกูอีกเหรอแค่เนี้ย
ไม่ อย่าไปยุไม่อ่ะ
เอาดิ ย่าอยู่นะกูบอกเลย
ไม่เอามานี่เอานี่มันต้องล้างพื้นก่อนเอามานี่เอาใส่ยางมานี่ นี่
มาสอนหน่อย
มึงก็ให้มันมีแรงหน่อยถ้าทำอย่างเงี้ย
ที่อื่น นี่มึงวาง
น้องแงงน้องแงงจะสะอาดไหมล่ะ
นี่มึงวางอย่างนี้นี่ มึงวางนี่ นี่นะมึงจะสอนมึงนะนี่มึงจุ่มนี่
เดี๋ยวจะให้น้ำไหลย้อนนะ
นี่มึงจุ่มนี่นี่มึงถูนี่นี่เนี่ย
ใครมาอีกอะ
ใครอีกเหรอโอ้โหบ้านนี้เฮ้ย ไม่ต้องร้องทำไมล่ะ
มึงจะเทใส่พื้นทำไม
ไม่น่าสอนเรางี้
มึงหยิบมาใส่ตรงคอเสื้อก็ได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆไม่ต้องร้องค่อยๆทำไม่มีใครว่าหรอก ก็วางไปไอ้น้องเนี่ยวางเนี่ยวางนี้ก็ไม่เป็นไรแต่หมายถึงว่าก็จับมาใส่เนี่ยเอาน้ำใส่หน่อยเอาลองดูขัดดูไปร้องทำไมอ่ะ ซักผ้าหรอกเอามานี่เนี่ยก็ขัดถูๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยขัดจะไม่มีแรงนี่ ไปร้องทำไมอ่ะลองดูเนี่ยแล้วก็ พับแขนเนี่ยก็ดูตรงจีบมันดิเนี่ยตรงรอยเตารีดอ่ะเนี่ยแล้วก็วางเนี่ย เนี่ยก็ทำเหมือนรีดนั่นแหละแต่หมายถึงว่าแค่ขัดเนี่ย ขัดที่ไม่มีแรงเอาลองดูอย่าไปร้องเลย นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ ดำเหมือนอะไร ดูมันพูดดูมันโคตรอยาก
นี่ยังทะลึ่งอีกนะเนี่ยอันนี้ก็พูดจริงจังในโหมดแบบมูดจริงจังกันอยู่นะ
พูดจริงจังเหรอ
อุ้ย
<laughs> ไม่จริงจังเลยมึงร้องไห้เมื่อกี้เนี่ยมึงไม่จริงจังเลยสักอย่างอ่ะเนี่ยแหละเหตุผลที่มึงร้องไห้อ่ะเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ย ไอ้ชอบเล่นแรง กับน้องๆ
นี่เดี๋ยวกูซักให้ดูมัน
ไม่ต้องยุ่ง
เห็นไหมล่ะ
โอเคไม่เป็นไร
มันซักเป็นเนี่ยตอนเด็กกูก็เป็นอย่างนี้แหละใส่มานะแบบ
เท่านี้เลยเหรอ
อุ้ยไม่ขนาดเนี้ยคือถ้าอยากใส่สะอาดสะอาดก็ต้องซักแบบดีๆอ่ะได้ไหม
เสื้อโรงเรียนกูยังมีอยู่ป่าวะเดี๋ยวเอามาเทียบให้ดูนานแล้วกับเพิ่งซื้อเนี่ยสภาพ
โอ้ยไอ้นั้นแม่มึงซักให้นี่
ไม่มันที่มันสะอาดเพราะมันไม่ค่อยไปไง
เอ้า
เก็บไว้ในตู้
พูดแรงไป จริงๆเรื่องจริงทำไมไม่ไปเรียนมั่ง
เก็บไว้ในตู้อย่างเดียว
นี่น้องกูนี่เรียนทุกวันเด็กอย่างเงี้ยนะสนับสนุน
เรียนพละทุกวัน
ทักไปเพิ่งมาบอกกูเมื่อกี้เข้าไปพี่มีชุดไทยผมใส่ไหมวันศุกร์มีงานภาษาไทยกูจะไปหาจากไหนมึงเนี่ยมีแต่ในวัดแต่ไปเอาดิไอชุดทหารวันนี้ผมไปหยิบมา
โอ้โห
ในวัดอ่ะมีหลายชุดเลยสอนมันซัก แบบบ่นทุกวันน่ะเรื่องเนี้ย
อยากให้มันหล่อเนาะ
มันจะไปใส่สะอาดสะอาดนึกออกไหมใส่ดำๆปื้อๆอย่างนั้น ถูไปเหมือนประชดนั่นแหละเหมือนประชดเลย
แล้ววันนี้มึงใส่ชุดอะไร
พละ
มันใส่ชุดพละเนี่ยชุดเนี้ย
แล้วกางเกงไม่ซักอ่ะ
ย่าให้ลงเครื่อง
โอ้โหย่าตลอด
ย่าตลอด
เนี่ยย่าทุกคำเลย นี่ มันเกี้ยวจริงเลย
มันเขี้ยวจริงๆเลย
มานี่มานี่อย่ามานี่อย่ามานี่อย่ามานี่ ดูวิธีการซักมันเอา มันซักไป
สาด
จ่ายางเนี่ยฝั่งเนี้ยย้ำอีกหน่อยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงแขนทำไมแขนมันดำจังวะมึงไปทำอะไรมาเนี่ย
ก็ที่ย่าทำไง
เช็ดหน้า
เนี่ย
เช็ดแค่เนี้ย
มันรู้อยู่ย่า
ขนาดซักเสื้อไหนทั้งเกงมึงไม่โอ้โห
ขนาดซักเสื้อมึงยังร้องขนาดนี้แล้วจะซักกางเกงมึงจะร้องขนาดไหนวะมึงจะร้องหยุดไหม
นอนดิ้นเฮือกเฮือกอะกูดูทรงแล้ว
เอาไหนลองดู
ซักยังจะหอย
เอา ถูเอาถูเข้าไป
แต่ข้างหลังยังไม่ได้ขับเลย
ก็ขับสิ ขับไป โอ้โห หลังโคตรดำอ่ะ
ข้างหลังนี่เป็นแพเลย
เฮ้ย รักไหมน้องอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นของพวกนี้อย่าไปเล่น
แล้วเสื้อนักเรียนอีก
ไอ้รัง นี่กูขัดให้ดู ต้องขัดต้องขัดยังไง นี่ จับไม่ได้เหี้ย
เดี๋ยวนะเสื้อนักเรียนนะกูบอกก่อนนะ
ทำดีๆไม่ได้ไงเหี้ยมานั่งประชดประชัน
กูขัดเบาก็บอกกูขัดเบาพ่อกูขัดแรงก็บอกกูชอบไอ้สัตว์ เนี่ยกูทำอะไรเนี่ย
ดึงก่อนดึงก่อนหมั่วไปบังกู
ตรงนี้แต่ละอันนี้หมา
ซักดีๆหลังซักไปขัดไปถูไปน้อง
เดี๋ยวอีกตัวเดียวก็จะเสร็จแล้ว
เสื้อมันเสื้อของเรามันไม่ได้เสื้อของใครหรอกนะ
แล้วกางเกงนักเรียนอยู่ไหนอ่ะ
จริงๆลงเครื่องหมดซักแค่เสื้อ
ทำไมถึงเอาลงเครื่องเอางี้ดีกว่า
ไม่รู้ยายบอกให้ลง
นั่นไงว่าแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดคำว่าย่าได้ไหม
กูว่าแล้วไง
กูละหมันเขี้ยว
ต้องมีแต่ชื่อต้องมีแต่คำว่าย่าอาย่าตลอดเลย
เออ
กูผิดใช่ไหม กูผิดใช่ไหม
อย่าไปล้อมันของพวกนี้มันผิดพลาดกันได้เว้ย
โอ้มันผิดพลาดบ่อยเกิน
แล้วเสื้อแช่ไว้ทำเหี้ยอะไรให้มันเปื่อยไง2 วันนะ มึงจะแดกเหรอ คิดว่าเนื้อตุ๋นเนี่ยมึงอ่ะ
มาต่อไปโน่นเสื้อนักเรียนมาหยิบมา
พอแล้ว
เสื้อนักเรียนมา
เออ
โอ้ยหลังมึงแดกไอติมอย่างนี้เลยเหรอทำไมมันเละอย่างเงี้ย
ไม่
คืออะไรอ่ะ
มันขัดไม่ออกมานานแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
มันขัดไม่ออกมานานแล้ว
ใช่มันขัดไม่ออกมาหลายรอบแล้ว
แล้วไฮเตอร์เขามีขายนะไฮเตอร์อ่ะ
เนี่ย
รู้จักเปล่าไฮเตอร์
มึงรู้จักเขาเปล่าไฮเตอร์อะ
เนี่ยแล้วไปซื้อพวกไอ้ดินน้ำมันแต่ซื้อไฮเตอร์ไม่ได้ไอ้พวกกิ้งๆอ่ะ
ไม่รู้จัก
รูบิกนี่ซื้อได้ซื้อจังไฮเตอร์ซื้อไม่ได้
เอาดิ ขัดแรงๆนี่ลองขัดแรงๆนี่เผื่อออก
ไม่เอาเราต้องไฮเตอร์แหละไฮเตอร์นี่
ต้องน้ำกรดมั้งไอ้สัตว์มึงอ่ะฮะ
ฉีดอย่างนี้จบเลยเนี่ย
ครับ
น้ำกรดนะ
แป๊บเดียว
น้ำกรดไปเอาน้ำกรดมาราดหน้ามันนี่
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะไม่นกมีไฮเตอร์ไหมไม่นก
ไม่มีลูก
แม่น้องมีน้ำกรดไหม
มีลาดใคร
เอา
ลาดแม่งเนี่ยแม่นกเนี่ย
ขอ
มันไส้จัดเลยเนี่ยอะไรอะไรก็ย่าอะไรก็ย่าเนี่ย
ใช่ พูด ไอ้เสื้อตัวเนี้ยพูดมา2 วันละ
เนี่ยเหรอนักเรียนเหรอ
อันนี้จากปากแม่นกนะแม่นกพูดเองนะ พวกเราไม่เกี่ยว
ขัดไป
ปาว่าเสื้อมันสกปรกไหม มันบอกว่าไงบ้างมันไม่ค่อยสกปรกหนูเลยไปโยนใส่เครื่องซักผ้า
ไปถูไปน้องเร็วๆ
เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ
ชีวิตยังอีกยาวไกลเว้ย
เออ ขัดไป
นี่มึง
เออถูให้มันแรงๆให้มันขมักเขม้นเว้ยเวลาทำอะไรอ่ะเวลาเล่นรูบิกเนี่ยหืมมันจังมันจัง
เยอะ ทำให้มันจริงจังเหรอ
เฮ้ย
ตอนเล่นไม่ต้องสอนนะ
เออตอนนี้ไม่ต้องสอน
มันจังมันจัง
โอ๊ย
ตอนเล่นไม่ต้องสอนนี่ตอนทำนี่
ตอนให้ทำนี่แม่งอยากจะตายเป็นผีปอบ
ดับไปไหนดูดิ พลิกซ้ายพลิกขวาสะอาดยังจ้า
ด่าแม่งเข้าไป
ยังจ้าเอาวาง
เอ้ยแต่เสื้อมันกูว่าต้องแช่ไฮเตอร์ไว้สักวันหนึ่งอะ
กูว่าต้องซื้อใหม่ว่ะทรงอย่างเงี้ยเละขนาดเนี้ยแช่ก็เอาไม่อยู่หรอกกูจะบอกไว้เลย ถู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 เร็วเร็วเร็ว
เออไอ้หลัง ไอ้หลัง
ถูไปถูไปถูไป
ไอ้หลังไอ้หลัง
ถูไป
ไม่ถ้ามึงไม่อยากซักให้มันเหนื่อยขนาดนี้มึงต้องเล่นอะไรที่มันระมัดระวังเรื่องความสกปรกมาก
เออ
ไม่ใช่ว่ามึงจะเล่นแบบเต็มที่ไอ้เหี้ยพอเล่นซ่อนแอบก็มุดเข้าแต่ใต้ถุนอะไรอย่างนี้
เฮ้ยต้องเต็มที่กับงานถูกแล้ว ต้องเต็มที่กับของถูกแล้ว
ฮะ
เล่นได้แต่อย่าเปิดเข้าใจปะฮะเดี๋ยวถีบหัวแม่ง
เออไม่ใช่มึงจะมุดที่อะไรอยากมุดอะไรก็มุดอย่างนั้นน่ะ
เออ ที่มึงจะมุดได้อ่ะแหละอย่างนั้นแหละ มึงมุดเข้าไปแล้วมึงกลับเข้าไปเลยเว้ย
แล้วไม่ต้องออกมาให้เห็นหน้า
ไม่ต้อง ไอ้ตัดเดี๋ยวไม่ต้องออกมาให้กูเห็นอีก
แต่มันกลับออกมาแน่เพราะรถ10 ล้อก็เข้าไปแล้วออกได้
เรื่องจริงไหม
จริง
เอ้า รู้ซะด้วย
เรื่องจริงแม่งจะอีก
และพรุ่งนี้มันต้องใส่ชุดอะไรไอ้สัตว์
อุ้ยพูดหยาบไปกับน้องอ่ะ
ก็ช่างแม่งดิ
พรุ่งนี้ว่าอะไร
วันพุธใส่ชุด
วันพุธ
กูถามมึงเหรอ
นักเรียน
กูจะให้มันตอบ
อ้าวมึงไม่บอก
วันพุธใส่ชุดนักเรียนเหรอ
ใส่
เฮ้ยมันโกหกป้าเพราะว่าปกติวันพุธโรงเรียนกูใส่ชุดลูกเสือ
เช่นกัน
ไอ้
ไอ้เหี้ย
มันเป็นโรงเรียนอันนี้ปะ
วัน พฤหัสใส่ลูกเสือ
โรงเรียนผมก็ใส่วันพุธอ่ะเนี่ย
พฤหัสใส่ลูกเสือ
ประถมอะ
ใส่ลูกหัส
ไม่หมายถึงโรงเรียนกูอ่ะวัดใหม่กูเรียนวัดใหม่อ่ะ
นี่
ห้องเอ็มอ่ะทำไม
หน้าตึง
ใส่ชุดลูกเสือแต่ทำไมมึงถึงมาใส่ชุดนักเรียนเพราะมึงไม่อยากใส่วอลเกิลใช่ไหมวอลเกิลมึงหายใช่ไหม
ใช่
ขาดใช่ปะ
นั่นแล้วหมวกอะหมวกในบ้านนะ เหลากบดินสอ ไอ้สัตว์เอ้ยแขกมาบ้านนี่เห็นไหมเหี้ยกูด่าเต็มพิกัดเลยแล้ว
มันเป็นอะไรนะ
เหลาขี้ดินสอใส่ในหมวกลูกเสือ
เราใส่นั้นเพราะว่าอะไรขอเหตุผล มันสะดวก ใช่ไหม
ใช่ใช่มันสะดวก
แล้วซักผ้าเสร็จนะกรุณาไปเก็บโต๊ะอย่าทะลึ่งให้มากนะกูคิดว่าที่เก็บของเก่า นะให้มันเข้าใจ
ไอ้หลังจะเก็บไหม
เก็บ
อ๋อโอเค
นี่หางถือหากูเตะหัวแน่ ถือหาเตะหัว
เออ
พี่เจม
มึงแน่
กับพี่เจมมันไม่กล้าเล่นในตัวไอ้ยาวเนี่ย
นี่เห็นไหมสะอาดแล้วเนี่ยเห็นไหม มึงฟังกูนะถ้ามึงอยากสะอาดนะมึงฟังกูอย่างงี้มึงเอากระเป๋าไปใช่ไหมแล้วมึงก็ใส่ชุดเล่นไปชุดหนึ่งนะแล้วพอมึงกลับมามึงก็แวะไอ้ปั๊มเชลแล้วมึงก็ไปซักหยอดซักเท่าไหร่กี่บาท
เชลปั๊มเชล 40
อ๋อ งั้นอย่างนี้แหละ
100อ่ะรวมอบอ่ะ
ไม่ก็ให้มันทำอย่างนี้แหละแต่แค่มันเผาๆลงหน่อย
พอเรื่องการเล่นน่ะเนาะ
เผาๆเรื่องการเลอะมันเนี่ย
เออ
การเล่นแล้วแต่อย่าให้เสื้อเลอะเข้าใจไหมรักษาความสะอาด
โอ้ยถ้าไอ้นี่ได้เล่นแล้วมันเล่นไม่ห่วงรอดิ
ถามเด็กๆที่มันดูคลิปเนี่ยว่าพ่อแม่มันซักให้หรือมันซักเองอ่ะปกติอยู่บ้านที่อยู่ระยองอะใครซัก
แม่
น่ะเห็นไหมดูดิมันเคยตัวว่าเด็กอย่างเงี้ยไอ้ฟาด
กูก็เป็น
โอ้ย
แต่กูไม่เยอะขนาดนี้ไง
แล้วแต่ไอ้เจมใครซักให้
กูเซฟกูชอบ
ซักเอง
กูให้แม่ซัก
เมื่อก่อนนะ รู้จักอันนี้ไหมไม้กระดานอ่ะ
ไว้
กูใส่เลย
ไม่รู้จักอ่ะ
เออกูรู้จักแต่ wakeboard อะ
รู้จักแต่เครื่อง คือเหี้ยอะไร เหี้ยอะไรคือ wakeboard อ้าวก็ไม่ไอ้ตบปะเนี่ยก้มเก็บของเหรอ
ใช่
นึกว่าก็ไม่ตก
อ๋อ โทษคิดว่าให้มันตบ เดี๋ยวดิสะอาดจังไหนมาดูดิเอ้ยมีถุงเท้านะถุงเท้าป่ะ
รองเท้าอยู่นู่น
เหรอแปลถุงเท้ามาซักด้วยป่ะ
ถุงเท้ามันสามารถใส่เครื่องได้ไม่ได้ซักขนาดนั้น
ไม่ถุงเท้าก็ทำอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
ก็ขยี้เฉย
ไหนๆก็จะซักแล้วไงได้ไม่ต้องลงเครื่อง
จบ
คู่เดียวอ่ะ
เดี๋ยวมันไปเปิดรวมกับผ้านู้นอีก
แม่งหมื่นชิบหายแล้วหมื่นเหี้ยเด็กอย่างเงี้ยเอาไปเลี้ยงไม่มีใครเอาไปไหม
กูไม่เอาแล้ว
เหี้ย กูเอื้อมพุ่งตรงเลย แม่ง
พูดปุ๊บพูดเป็นเถียงเป็นเถียงเป็นเถียง
พูดเป็นเถียงมันเถียงชอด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 อ่ะกูเลี้ยงแม่ตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย
ใช่ตอนนี้
ตอนนี้หอยครอบหน้ามันแล้วแม่
เออเอาไอ้หลังน้องจับซักต่อ
เออจัดเลยน้องล้างเองนะเว้ย
ซักต่อต่อ
จัดเลยซักต่อเลย
นี่ไอ้หนูทำอย่างนี้นะ
พี่ว่ามันผิดพลาดกันได้เว้ยคนเราอะซักเลยเออค่อยๆค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็เก่งเชื่อพี่ดิกินข้าวเยอะๆจะได้มีแรงทรยศ
แม่ด้วยแม่ปากซักไอ้หลังอย่าดื้อ
ไอ้หลังแม่ฝากซักด้วย
ปาก
เออเออเห็นไหม
โอ้ยถ้างั้นยืดหมดดิ
เฮ้ยมันอันนี้ขาดสิ
อุ้ยโคตรดำโอ้โหดูดิ
ทำงี้โอ้โหทำงี้ทำงี้
ขยี้เอาขยี้เอาไม่ใช่แปรง
เออ
เออ
โอ้โห
อย่างนั้นล่ะ
โคตรดำอ่ะ
จะอ้วก
ทำไมทำจังไว้หลังไม่เหยียบอะไรมา ดูดิทุกคนดูทุกคนดูไหนคะกินข้าวอยู่ดูช็อตนี้ไหมดูช็อตนี้ไหมดูดิ
ไอ้
ดู
โอ้ ยจะอ้วก
ไอ้หลังนี่แหละเห็นไหม
แล้วพี่ลองดูสภาพดูน้ำดำขนาดนี้แล้วกลิ่นจะขนาดไหนอ่ะ
เออไหนลองดมนี่อ่ะ ไหนฟึดฟัดนี่ฟึดฟัด
นี่ก็หมาตาย10 ปี
ไหน
ไม่มีหมาใต้10 ปีไม่มี
เออพี่ว่ามันไม่มีหรอก
มันอยู่ไม่ถึงหรอกสลายหมด
จริงๆ พี่ไม่เชื่อหรอกพี่ยังไงพี่ก็ไม่เชื่อ ไอ้ที่ถุงเท้าคู่โปรดเลยไหมน่ะ
ไม่
อ๋อมันจะมีคู่โปรดด้วยใครมีบ้างแบบมันจะมีกางเกงตัวโปรดเสื้อตัวโปรดอย่างเงี้ยเออแล้วก็ถุงเท้าคู่โปรดที่แบบว่าต้องเป็นเซตนี่เท่านั้นอะถึงจะเฟี้ยวจริงๆเออใส่เรื่อยเปื่อยไม่ได้นะถุงเท้าคุณบอกให้
แล้วรองเท้าต้องเป็นคู่นั้น มาใส่ครึ่งนี้ไม่ได้นะไม่ชอบนะต้องใส่ครึ่งข้อ
ไม่ได้ไม่ได้เออมันต้องอย่างนั้นน่ะ เอออย่าไปโหเออเริ่มได้แล้วลังดี ดีน้อง
เนี่ยซักไป
มาอีกหนึ่ง
ซักให้มันเร็วๆ
ดีดีดีสุดยอดก็ทำเป็นนี่หว่าแต่จะมึงร้องไห้เพราะเอาขอสาเหตุที่ร้องไห้เพราะอะไร มันเป็นหน้าที่เราเนาะ
อืม
มาถึงปุ๊บถอดเสื้อผ้าเนาะเตรียมพร้อมแล้วก็ไปทำการบ้านแล้วที่เหลือก็จะไปเล่นไหนก็ไป
ถอดเสื้อผ้ามาถึงเลยถอดเสื้อผ้าแช่
เออ
แล้วทำการบ้านพอแช่พอทำการบ้านเสร็จซักเสื้อผ้าตาก
ใช่
นะ อย่าดึงอย่าดึง
ดึงเหรอ
เกินดึงอะ
เอายัง
เดี๋ยวพี่บินมาเดี๋ยวกูฟ้องพี่บินก่อนเดี๋ยวกูบอกพี่บิน
ไหนพี่บินมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เพราะคนอย่างมึงอะ นี่ อีชิไม่ได้ปล่อยเหล็กไอ้ที่มันดิน นี
มึงทำได้ไหมล่ะอย่างกูอะ
่ ทำได้กูเหรอ
ทำได้ไหม
โอ้มันยากมากเลยถ้า
พี่บิน พี่บินพี่บิน มีเรื่องของนี่โอ้ยเฮ้ยเฟี้ยวเว้ยหนุ่มนี่โอ้
เอ้ยเรียนที่ไหนเหรอ
ไอ้เหี้ย
นักศึกษาปะเนี่ย
เต็มยศ
พ่อสวัสดีครับ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับพ่อ
เดี๋ยวดิ ดีลูกโอ้โหมึงดูบุหรี่เลยเหรอในโรงเรียนเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ครับพ่อไม่ใช่ครับ
มานี่มานี่
พี่เว้น
น้องมึงอ่ะพี่น้องมึงอ่ะไอ้ลูกชาย
ของตัวเองครับ ทำไม
น้องมึงกลับมาจากโรงเรียน เสื้อผ้ามันไม่ซักแล้วพอสั่งให้ไปซักมันร้องไห้
เอาดีๆ
เออไปเคลียร์กับน้องมึงเลยไอ้ลูกพ่อมึงเป็นพี่ชายคนโตอ่ะไป
แล้วมันโทษแต่ย่าไว้พี่
เออเคลียร์หน่อยดิเนี่ย
แล้วเมื่อเช้ากูต้องส่งลูกกูไปโรงเรียนด้วยนะ
ได้เหรอ
ไอ้เจไม่ยอมไปส่ง
อ่ะพี่นอนนี่เมื่อเช้า
นอนกับแม่มึงมาเมื่อคืน
เออ
น้องแม่
เอาไงเนี่ยไก่เนี่ย
ฮะ ทำไมไม่ยอมซักผ้าเนี่ยมึงโทษย่าเนี่ย
โทษย่าพี่ว่าเทแป๊บลงบนพื้น
ไม่ยากสอนมางั้นนะ
เดินไปเสียใจที่ไปส่งตอนเช้ารอบหน้ามึงเดินไปเอง
อุ้ย
แต่ตอนกลับผมก็ไปรับมันเนี่ยผมก็จะปล่อยเดินแล้วเหมือนกันเนี่ย
เปลืองค่าน้ำมัน
รถผมเป็นไฟฟ้า
หักหน้าเพื่อ
ซักไปน้องซักไปเองต้องสู้ๆนะเว้ยชีวิตเนี่ยมัน
ชีวิตเนี่ย
ไม่มีใครทำให้เองได้ตลอดชีวิตหรอกเว้ยไอ้น้อง
แล้วก็ขัดตีนตัวเองด้วย
ครับครับมันบอกครับ
ขัดตีนตัวเองด้วยนะ
ไอ้เจมานี่มีอะไรจะสอนไอ้หรั่งไหม
พี่มีหารายได้ ตอนเด็ก มึงไปเซเว่นมึงไปซื้อบุหรี่ LM ซองหนึ่ง60 บาทแล้วมึงก็มาใส่ซอง4ตัวซองละ20คิดดูกำไรเท่าไหร่ขายเพื่อนใช่
ธุรกิจส้นตีนอย่างเงี้ยมึงอย่าไปฟัง
บอก คิดดูกำไรเท่าไหร่
แม่งอายุ12ไอ้เจมาเนี่ยมึงเป็น คนหล่อคนโปรดของมันมึงมีอะไรจะสอนมันไหม
ให้มันจำซะ
แค่นั้นเหรอ
ทำไมคำตอบมันสั้นจังวะ
เดี๋ยวจะซื้อไฮเตอร์มาให้แล้วก็ซักให้มันดีๆมึงทำไมกูเปล่า กูนี่ของจริงอยู่ละ
มึงซักใส่ถังดิมันเปลืองน้ำค่าน้ำเท่าไหร่ปีเนี้ย
น้ำมันแพงนะเว้ย
ตั้งแต่ยุค
ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อไฮเตอร์มาให้ๆเข้าใจไหม
ต้องสู้
ครับ
เออ
แทกปากแม่งครับครับแต่ไม่ทำ
อุ้ย
เฮ้ยมึงก็ซักนานเกินถุงเท้ามึงสีขาวเหรอวะ ถูซะแบบ ซักเสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยซักให้คนอื่นอยู่เนี่ย เนี่ย ซักไปเนาะ อ่ะมีอะไรจะบ่อยไอ้ไหมเอาแค่นี้เลย
เล่นตัวหัวกูเถอะ
กูลืมไม่ได้กูทำมันจนแบบว่ากูต้องทำมันแบบประจำวันแล้วอ่ะ ต้องทำอย่างทุกวัน
ชีวิตประจำวันนะ สู้ไว้หลังเชื่อดิ มันต้องทำได้เว้ยคนเรามันต้องพัฒนาดิวะ มึงจะไปย่ำอยู่กับที่ไว้น้อง
ว่ามึงคงจะดี กว่านี้
แล้ววันน่ะพี่เชื่อนะเว้ยว่าเองจะเป็นคน ที่ซักเสื้อผ้าเก่งในอนาคต เองจะเปิดอ้าวไม่แน่นะมันเปิดไม่ชอบอะไรตอนเนี้ยเดี๋ยวโตไปมันเปิดร้านซักอบรีด
เนี่ยถ้ามันทำจนเป็นนิสัยมันอาจจะชอบก็ได้
ใช่
ซักอบรีดอ่ะ
ไป
เหมือนที่ปั๊มเชลอ่ะ
อย่าไปต่อมันอย่าไปต่อมัน
อย่านะ
สู้สู้สู้
ไปกันเถอะพวกเรา แล้วเจอกัน อัลบั้มหน้า
กูนึกว่ายังไม่ตบ